ไม่เคยจะฟังใช่ไหม มึงฟังกูใช่ไหม สักวันหนึ่งไอ้พวกบ้าพลัง เราว่าจะเสียใจ เล่นปิดแล้ว ฝามันเล่น
ระวังด้วยนะระวังด้วย โอ๊ยรุนแรงไป ตบให้ได้ตบให้ได้ อย่ารุนแรงอย่ารุนแรง
วัวมากอะ
แกจะตีกันเหรอ
นาเต้
ติดแรงมากค่ะ
ห้ามใช้ความรุนแรงในห้องนี้
เดี๋ยวโดนตีเลย ติดแรงมากค่ะ กาจะไม่ถอยว่าอารมณ์พาไปมากค่ะ ไม่เสียง
ดูนะลูก สมมุติว่า เรา เอ่อเราจะเล่นกันสมมุติว่าในซีนอย่างต้อง <coughs> ต้องสมมติครูจะจิกหัวปอเงี้ยโทษนะคะ ครูจะไม่ได้จิกหัวจริงๆแต่ครูจะใช้กดลงไปมันออกแรงเหมือนกันแต่คนนี้จะไม่เจ็บถ้าครูจะบีบคอนะคะแทนที่ครูจะบีบอย่างนี้ครูกดลงไปเหมือนนวดอะค่ะ เขาไม่ตาย เอานั้นฟาดหัวไม่ได้โนโน
มันเจ็บจริงมันเจ็บจริง
ของข้างล่างเขาบอกห้าม
แกพูดเขาของล่างละ ตบจริง
เล่นเล่นต้องมีสติ นะลูกไม่
save เพื่อนด้วย
save เพื่อนเพื่อนคือคู่เล่นของเราเราทำ แล้วแบบเข้าใจ ครูเข้าใจหนึ่งอย่างอารมณ์มันอินอะพอมันอิน เคยมีเคยมีครั้งหนึ่งนักเรียนครูคนหนึ่งอินจัด กับคู่เล่นเขาเล่นเป็นซีนที่แบบต้องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย อินจัดปุ๊บผู้หญิงตบพุ้ย หนึ่งอย่างที่ทันทีที่ตบทุกอย่างหลุดหมดเลยคนดูก็หลุด คนดูอุ้ยเจ็บไหมนั่นน่ะเรื่องที่กำลังตามมาหลุดออกหมดเลยคนที่เล่นด้วยคู่เล่นแบบหืมเอาอย่างนี้เลยเหรอหน้าชาแดงไปเลยอย่างนั้นหลุดออกไปอย่างนั้นไม่ได้นะคะงั้นหน้าที่เราเราต้อง save เพื่อนคู่เล่นแต่ถามว่าแล้วถ้าอารมณ์มันมันเกิดเราต้องทำไง เช่นสมมติเราในซีนมันโมโหมากเลยเราอยากต่อยหาของค่ะแล้วปาลงพื้น อารมณ์มีต้องเอาออกในซีนนะเราจะกักไม่ได้แต่ต้องไม่ได้ออกให้เพื่อนนักแสดงต้องมีทั้งสติแล้วก็สมาธินะคะ นะสติสตังต้องมานะลูกไม่ใช่อยากจะทำอะไรเขาทำเลยไม่ได้นะ
เรื่องแค่เหนือให้แบ่งแบ่งลายไหม เราจะแบบ
อ่ะ ให้คู่ไหนน้ำแข็งให้คู่ไหนคู่น้ำแข็งพระแพรให้คู่ไหน เพราะอะไรอ่ารอบนี้ครูจะถามว่าเพราะอะไร
พอรอบที่แล้วให้
น่าเกลียดไม่ได้
ไม่ได้ตรรกะนั้นใช้ไม่ได้น้ำแข็ง
แรกๆเหมือนจะไม่ดีแต่พอหลังๆมาพอแบบเริ่มแบบ
เออหลังๆมันลองคู่นี้มากกว่า
ใช่พอฝรั่งถอดเสื้อ
ใช่เพราะฝรั่งถอดเสื้อตกใจแล้วนัตตี้ถอดตามตกใจกว่า
แล้วฝรั่งหน้าเนี่ย
นัตตี้ถอดแล้วตาย
ฝรั่งเล่นเต่า
อ๋อที่พี่ที่ที่
ฝรั่งเล่นเต่า
ที่ฝรั่งเอาเต่าไปใส่ปอแล้วปอทำหน้าอย่างเงี้ย
ใช่เลยเยอะ
โอเคต้นให้คู่ไหนลูก
ต้นให้ปอปอดีมาก
เพราะอะไรคะ
ตอนเล่นกับตอนเล่นใหญ่
คู่ปอกับนัตตี้
แบบออกทั้งออกทั้งหน้าตาแล้วแบบไม่ใช่แค่อารมณ์อินอย่างเดียวแต่ว่าเหมือนกับว่ามีสติแล้วก็แล้วแบบมี react กับคนอื่นไม่ใช่ว่าแบบจากอารมณ์ตัวเองอย่างเดียว
เป็น react เชิงบวกด้วยเช่นพอฝรั่งเอาจักรแล้ไปโปะหน้าก็เป็นมาเป็นทางแบบกลัวลนลานนะ โอเคอ่ะเซฟบอสให้คู่ไหน ให้คู่ปอโอเค ครูให้ นัตตี้ปอชนะสี่ต่อสาม
เออก็ผลบอล
เมื่อกี้ เมื่อกี้กำลังจะติ๊กแล้วตอนที่พอเบนไปปลดผ้ารจนาครูกำลังจะติ๊กเพลงจบพอดีเสียใจด้วย ในเวลาอันจำกัด
ก็ยังถอดแล้วเอาเสื้อรจนา
ในเวลาอันจำกัดคุณได้
อยากอยากรู้ว่าสำหรับเด็กๆแล้วคู่ไหน คู่ไหนเด่นที่สุด
เอาทั้งหมดเลยอะ
ทั้งหมด ทุกเพลง
เราแบบกินกันไม่ลงเลยเราเรารู้สึกว่าไม่น้ำแข็งก็แพ้ก็ปอนัตตี้
กินกันไม่ลงจริง เออ
ที่แบบ ต้นต่ำก็ดีต้น
ต้นปั๊มกูว่าต้นปั๊มก็เข้าข้าง
โอ้ต้นต่ำก็ โอ้ยากอ่ะ
โอเค
เนี่ยสามคู่เนี้ยอืม
ไม่เป็นไร เออ เพลงเอาเอามา
เออหรือเปล่าหรือว่ายังไงดี
อันอันนี้ขอขออันนี้อย่างละ
ได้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 
สั้นๆไม่เต็มเพลงแล้วกัน ทีนี้ครูขออีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้ไม่ใช่ให้ทำแรงๆแล้วครูจะมี concept ให้ นะคะเช่น เดี๋ยวให้เตรียมด้วยให้เตรียมเพลงยักษ์เพลงยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กคุณต้องแข่งกัน blame อีกฝ่ายหนึ่ง
เก่าแข่งเก่าอ่ะ
แข่งกันแข่งกันเอ่อใครหนึ่งใครเก๋ากว่ากันสองในเพลงเนี่ยความหมายมันคืออะไรมันมันต่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหม ฉะนั้น เราต้องเป็นฝ่ายที่ชนะในการโต้เถียงครั้งนี้แล้วเราจำได้ยังว่าแบ่งเพลงยังไงใครร้องท่อนไหนจำได้ยัง ยังจำไม่ได้ใช่ไหมคะโอเคงั้นไม่เป็นไร
ขอขอนิดนึงค่ะแต่ว่าคราวนี้ขอห้ามเดินล้ำเส้นเดี๋ยวจะมีเส้นแบ่งกลางให้
ใช่เดี๋ยวจะมี ใช่คุณจะอยู่บนเวทีของคุณเองห้ามไปละรานใครห้ามออกนอกเวทีแล้วครูจะไม่ให้เต็มเพลงครูจะมีเวลาจำกัดนะคะ
อืม
เพลงต่อไป
Fight for you
Fight for you นะคะเอ่อ ให้แข่งกัน จีบหญิงของตัวเอง นะคะให้แข่งกันจีบหญิงของตัวเองในเพลงของตัวเองนะคะ คิดฮอด
เป็นเพลงที่ยากพูดถึงอดีตรักที่ผ่านพ้นไปใครทุกข์ระทมได้คิดถึงได้
อืม อืม
ทุกข์ระทมในความ
โอเค แต่ออสออสเนี่ยครูขอ ครูขอใครทำได้แบบแกรนที่สุด สวยงามสง่างามที่สุดพอออสออสมันมันอย่างนี้ใช่ไหมครูขอเขาครูขอแบบตรงข้ามในอันนี้ขอใครก็ได้ทำออสออสให้เพลงนี้ออกมาเป็นแบบ สวยงามสง่างามที่สุดละลาย ทำให้แบบ แอปที่สุดใครแบบน่ารักที่สุดได้ นะคะเดี๋ยวขอครูขอคิดฮอดก่อน
ขอขอคิดคิดฮอดก่อนขอปรึกษาก่อน
อ่ะเอาเรื่องขา
คิดว่าต้องทำยังไงนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวครูขอคิดฮอดครูขอ
ขอขอคิดแป๊บนึง ขอคิดโจทย์ก่อนว่าอะไรอ่ะ
แต่ว่าจะไม่จบเพลง
ไม่จบนะ
เพราะฉะนั้นมีอะไรปล่อยมาเลย
คิดฮอดมันพูดถึงแบบ
ใช่ลูก
เหมือนความรักที่มันเคยมีอยู่แล้วมันไม่มีอยู่ตอนนี้แล้วผู้หญิงพูดว่าเป็นยังไงล่ะความรักแบบว่าที่เคยมีแล้วมันไม่มีแล้วมันก็เลยแบบเสียใจอ่ะดังนั้นเนี่ย
อืม
ดราม่ากว่ากัน
หืม
ดราม่ากว่ากัน
ใครโศกกับใครใครโศกใคร
เราทำเป็นแบบ